คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี นักเขียนไม่ได้มีเจตนาจะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาชักจูงชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครในเรื่องไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตอนที่ สามสิบห้า มันจะมีอยู่โรงแรมหนึ่ง ในส่วนของแซคและแมน
เช็ดน้ำตา
เสียงแหบพร่าของนักร้องวงคลช
แล้วมองกันได้ไหม
ที่ดังออกมาจากลำโพงกำลังคลอให้ภายในรถฟอร์จูเนอร์คันใหญ่ไม่เงียบเหงาจนเกินไป หลังจากการเดินทางเริ่มต้นมาราวๆหนึ่งชั่วโมงแล้ว ตั้งแต่จุดนัดพบเมื่อสักครู่ แมนที่ทำหน้าที่สารถีเคาะปลายนิ้วเล็กน้อย ในขณะที่เหยียบความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบชิวๆบนถนนทางไกล ตามหลังฟอร์จูเนอร์อีกคันหนึ่งที่ซันเป็นสารถี ดวงตาคู่คมสลับมองซ้ายขวาตามสัญชาตญาณคนขับรถ ก่อนจะชะเง้อมองเบาะหลัง ที่บัดนี้ทั้งสองคนที่กำลังนั่งด้านหลังเงียบเสียงไป แมนส่งสายตาหมั่นไส้เล็กๆผ่านกระจก หลังจากที่กระจกมองหลังกำลังสะท้อนภาพจอห์นและเชน แชร์ AirPods ในหูฟังคนละข้าง ไม่สนใจคนรอบข้างเลยแม้แต่น้อย ราวกับว่าณที่แห่งนี้มีแค่สองคน <laughs> น่าหมั่นไส้จริงๆ แมนเบ้ปาก เมื่อเห็นจอห์นซบไหล่เชนนอนหลับสบายอย่างไม่ทุกข์ร้อน เสียงลมหายใจของสองชายหนุ่มที่หลับสนิทเป็นจังหวะสม่ำเสมอ บ่งบอกว่ามันทั้งสองคนได้เข้าเฝ้าพระอินทร์แล้วอย่างแท้จริง ที่เรียกได้ว่าหากเรียกตอนนี้ก็คงจะไม่ตื่นเอาง่ายๆ จริงๆเขาก็หมั่นไส้ไอ้สองคนนี้ ตั้งแต่ที่มันหนุ่งหนิงคุยกันเงียบๆกระซิบกระซาบแล้ว อยากจะรู้นักว่ามันคุยอะไรกัน เสียงขยับตัวของคนที่นั่งข้างๆทำให้แมนต้องละสายตาจากกระจกมองหลังมามองทาง และสลับกับเหลมองคนข้างกาย คนที่กำลังนั่งอยู่เบาะข้างๆคนขับ เงียบเสียงไปตั้งแต่ขึ้นมานั่งบนรถ ไม่ยอมพูดยอมจาอะไรสักคำ แถมยังกอดอกซบบานประตูเงียบๆ ชิงนอนแต่แรกไม่สนใจใคร กูรู้นะว่ามึงไม่ได้หลับนะ แมนเปรยในขณะที่เลตามองแซก ยุ่งอะไรกับกู แซกสวน โกรธขนาดนั้นเลยดิ แมนแย่ เอื้อมมือไปหมายจะหยิกแก้มอีกฝ่าย เห็นดวงตากลมๆกับแก้มขาวๆและอยากจะหยอกเล่นนัก มันน่าหมั่นเคี้ยวซะจริงๆ เวลาเห็นแซกโดนขัดใจ เหลืองกู เอากูถามมึงดีๆนะเนี่ยแซก แมนเริ่มเสียงแข็ง มีน้ำโหนิดๆที่แซกกวนประสาทกับ มือใหญ่คว้ามือเรียวที่ล้วงอยู่ในเสื้อฮู้ดออกมาในทันที โดยไม่สนใจว่าแซกนั้นจะโวยวายแค่ไหน เฮ้ยอุ้ยปล่อยอย่ามายุ่ง แซกร้องประท้วงพยายามจะชักมือกลับ กูไม่ปล่อย แมนสวนในขณะที่มือขวายังคงขับรถและมือซ้ายคว้ามือเขาหาได้สนใจไหม ชายหนุ่มประสานนิ้วมือของตัวเองและมือของแซกเข้าหากัน แล้วดึงไปวางบนหน้าขาของตัวเองในทันที ทำให้แซกต้องขยับตัวจากพิงกระจกมานั่งใกล้ชิดกับสารถีมากขึ้น โอ้ยบอกว่าอย่ามายุ่งกับกูไง แซกโวยวาย อะไรของมึงเนี่ยกูแค่อยากขับรถให้มึงนั่ง แมนบ่น ฮะแล้วกูขอให้มึงมาขับเหรอ มึงจะมางอนกูทำไมเนี่ยกูอยากให้มึงนั่งสบายๆนั่งเป็นเพื่อนกูตรงเนี้ยจะได้ไม่ต้องปวดขาปวดหลัง จะมาอยากขับรถทำไมมันเหนื่อย แมนเปรยเสียงเรียบตรงไปตรงมาและจริงจังในน้ำเสียงซึ่งสิ่งนั้นก็ทำให้แซคเข้าใจโดยทันทีว่าทำไมแมนถึงไม่ยอมให้เขาขับรถ ชิ แซคหันไปมองนอกหน้าต่างพ่นลมออกทางจมูก <laughs> ยอมกูแล้วดิ แมนหัวเราะเบาๆก่อนจะยกยิ้มมุมปาก กระชับมือของคนที่เขาคว้ามากุมไว้ด้วยความพึงพอใจ อย่างน้อยเขาก็ดีใจที่คนที่เหมือนจะหายโกรธเขาแล้วยอมให้จับมือต่อไปเช่นนี้ เดี๋ยวกูขับเองในตัวเมืองเชียงใหม่ แซกพึมพำ ฮะ แมนขมวดคิ้วละสายตาจากทางมามองคนข้างๆก็มึงขับไกลแล้วเดี๋ยวกูขับใกล้ๆมึงจะได้พัก แซกอุบอิบซึ่งนั่นก็ทำให้แมนอดจะอมยิ้มไม่ได้ ใบหน้าคมๆเต็มไปด้วยความสุขที่เปี่ยมล้นขึ้นมาจนกลั้นไม่ไหว ยิ่งพอได้แอบมองคนข้างๆที่ผิวแก้มเริ่มแดงยิ่งพอใจ เออได้ได้ได้ แมนตอบ แล้วปล่อยมือกูได้ยัง แซกถาม ไม่ปล่อยได้ปะกูกลัวมึงหลับอะ เอ้ยกูไม่หลับหรอกนะ แซกเหวี่ยง งั้นกูกลัวมึงเหงาอะ กูไม่เหงา แซกหันมาย้ำทีละคำ กูอยากจะ สุดท้ายแมนก็เลยตอบสิ่งที่เขาต้องการจริงๆออกมา แง่สิเขาไม่ได้มีความหมายลึกซึ้งอะไรอย่างอื่นทั้งนั้นเขาก็แค่อยากจับมือแซกเท่านั้นเอง ขอจับมือมึงไปตลอดทางนะ แมนขออนุญาตพร้อมอมยิ้ม เออ กูยอมให้จับเพราะมึงเป็นคนขับรถเฉยๆหรอก แซกพึมพำก่อนจะเบือนหน้าหนีพอรู้สึกหน้าร้อนไปหมด ครับครับครับว่าไงก็ว่าตาม แมนตอบกวนๆและหันกลับไปมองถนนด้วยหัวใจที่พองโต บนถนนที่แสนยาวไกลแค่ได้รู้ว่าคนข้างๆนั่งไปด้วยกัน และประสานมือกันไปแบบนี้เขาก็ยินดีที่จะขับรถให้คนคนนี้นั่งไปตลอดชีวิต คนคนนี้ที่ชื่อว่าแซกนั่นเอง <laughs> คันโน้นไม่ได้นอนแน่ๆเลยพี่ว่า สันหัวเราะฮือๆในลำคอก่อนจะมองกระจกมองหลังที่กำลังฉายภาพฟอร์จูเนอร์ฝาแฝดที่กำลังขับมาติดๆจินตนาการว่าแซกกับแมนทะเลาะกันตลอดทางในขณะที่จอนและเชนนั่งด้านหลังคอยห้ามมวยคงจะครึกครื้นกันน่าดู ผิดจากคันของซันนุพลอยและนรินทร์ที่บัดนี้สองคนในสี่กำลังหลับแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวตั้งแต่ล้อหมุน ซันหันไปมองคนรักของตัวเองที่นั่งคอพับหลับสนิทด้วยความเหนื่อยอ่อน ใบหน้าหล่อเหลาเต็มไปด้วยความเอ็นดูและรักใคร่ ร่างเพรียวที่นอนหลับได้อย่างน่ารักอย่าบอกใคร นรินทร์นอนได้นะไม่ต้องนั่งเป็นเพื่อนพี่ก็ได้ ซันบอกคนที่ยังคงนั่งเงียบๆไม่หลับเหมือนคนอื่นๆสาวสวยน้องสาวของเพื่อนสนิทของเขาสะดุ้งตัวเล็กน้อยก่อนจะส่งยิ้มบางๆให้อย่างเป็นมิตร ไม่เป็นไรค่ะพี่ซัน รินชอบนั่งดูทาง <laughs> ดีเลยงั้นนั่งเป็นเพื่อนพี่แล้วกันเพราะนูชิงหลับตั้งแต่ล้อหมุนแล้วล่ะ ซันหัวเราะเบาๆและเอื้อมมือไปลูบศีรษะของคนรักและหันไปสนใจถนนต่อ ทิ้งให้นรินทร์อมยิ้มเบาๆซ่อนสีหน้าของตัวเองอย่างเฉยเมย โดยหารู้ไหมว่าหัวใจของเธอกำลังเต้นแรงขนาดไหน ดวงตาคู่สวยเหลือบมองคนข้างๆที่ขยับตัวเล็กน้อย ศีรษะของพลอยที่ซบอยู่ที่ไหล่ของเธอนั้นยังคงอยู่ที่เดิมตั้งแต่พลอยไม่รู้ตัว หันมาซบเธอและหลับสนิทด้วยความเหนื่อยอ่อน ที่เมื่อคืนทั้งคืนพลอยตื่นเต้นจนนอนไม่หลับ นรินทร์ก้มลงมองแพรขนตายาวที่ประกอบกันกับแก้มขาวใส ที่มีเพียงเครื่องสำอางอ่อนๆของพลอยด้วยหัวใจที่เต้นแรงระรัว นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้ใกล้ชิดกับเพื่อนสนิทของเธอชิดเพียงลมหายใจ และได้กลิ่นหอมอ่อนๆจากเรือนผมของพลอยที่โชยมาทำให้ใจสั่น มือเรียวของพลอยที่กุมประสานกันอยู่นั้นอบอุ่นและชวนให้นรินทร์รู้สึกดีเหลือเกิน ที่เธอไม่กล้าหลับเพราะเธอกลัวว่าพลอยจะนอนไม่สบายเธอจึงยอมนั่งนิ่งๆเป็นไหลให้พลอยพิงหลับไปเช่นนี้ ดวงตาคู่สวยเบนออกไปมองนอกหน้าต่าง ในขณะที่หัวใจของนรินทร์กำลังเต้นรัวเพลงเพื่อนสนิทของวงแอนโดฟินที่กำลังเปิดอยู่ในหูฟังนั้น ก็เวียนกลับมาหาเธออีกครั้งเป็นครั้งที่สอง และคราวนี้ความหมายของมันก็ตรึงใจเสียเหลือเกิน โอ้ยเมื่อยจังเลย หนูบ่นกระปอดกระแปดในขณะที่กระโดดลงจากฝั่งที่นั่งโดยสารข้างคนขับ ตำแหน่งที่เขานั่งโดยสารมาห้าร้อยแปดสิบกว่ากิโลเมตรเคียงข้างกับสารถีอย่างซัน ฟอร์จูเนอร์สีดำขับขัดมันเงาทั้งสองคัน มาถึงปลายทางที่ตัวเมืองเชียงใหม่แล้วเรียบร้อยแต่ทว่าเนื่องจากถนนทั้งสายตลอดการเดินทางนั้นหนาแน่นไปด้วยรถที่เดินทางกลับภูมิลำเนาช่วงวันหยุดปีใหม่ ทำให้กว่าที่ขบวนการเดินทางทั้งหมดจะมาถึงในตัวเมืองเชียงใหม่ก็จวนจะค่ำเสียแล้ว ผิดแผนที่วางไว้ราวๆสามชั่วโมงเลยทีเดียว งั้นเราไปพักผ่อนกันเถอะคืนนี้แล้วดึกๆค่อยออกไปหาอะไรกินแถวหน้ามอ ซันเสนอเขาเองที่รับหน้าที่เป็นสารถีก็เมื่อยตัวและขาเหลือเกิน หลังจากที่ขับรถทางไกลมาตลอดตั้งแต่เช้า จริงๆหากพูดกันตามตรง การขับรถจากกรุงเทพมหานคร ปลายทางเชียงใหม่ด้วยระยะทางแค่เกือบหกร้อยกิโล มันอาจจะไม่เหนื่อยขนาดนี้ด้วยซ้ำถ้าหากเขาสามารถเหยียบความเร็วได้ตลอดทางเพราะสมรรถนะของรถนั้นยอดเยี่ยมและ perfect จนเขายังเกิดความคิดแวบหนึ่งที่อยากจะขอยืมคุณลุงใช้รถคันนี้สักพักด้วยซ้ำแต่ที่เขาปวดเมื่อยตัวก็เพราะการที่เขาต้องเหยียบเบรกสลับกับคันเร่งสั้นๆตลอดทางพอรถยนต์ติดแหงกอยู่บนถนนขยับไปไหนไม่ได้ต่างหากที่ทำให้ซันรู้สึกปวดขาเสียเหลือเกิน ซึ่งดูแล้วก็คงไม่ต่างจากแมนสักเท่าไหร่นัก รายนั้นก้าวลงจากฟอร์จูเนอร์ด้วยขาขวาที่เต่งตึงปวดไม่แพ้กัน และในตอนนี้ทั้งหมดก็มาจอดพักที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงใหม่ ระหว่างที่พลอยและนรินทร์จัดการโทรสอบถามที่พักที่ได้จองเอาไว้ หากแต่นี่ก็กินเวลามาราวๆสิบนาทีแล้วที่พลอยเริ่มโทรหาโรงแรมที่จองไว้แต่ยังไม่ได้รับการตอบสนองแต่อย่างใด เสียงสัญญาณที่ดังมาจากปลายสายนั้นทำให้พลอยรู้สึกว้าวุ่นใจ เธอพยายามโทรติดต่อหาโรงแรมที่พักที่เธอได้ทำการจองห้องเอาไว้แต่กลายเป็นว่าปลายสายกลับติดต่อไม่ได้เสียอย่างนั้น ใบหน้าสวยมั่นใจเริ่มเกิดพราวไปด้วยเม็ดเหงื่อที่ค่อยๆผุดขึ้นมาล้อมกรอบใบหน้านวล ไม่เป็นไรนะพลอยใจเย็นๆนะ นรินทร์ปลอบในขณะที่เธอเองก็ทำอะไรไม่ได้เช่นกัน เป็นไปได้ว่าวันนี้ทางโรงแรมอาจจะวุ่นๆไปเสียหน่อย เลยไม่สามารถรับสายของเราได้ หากแต่การรับสายพลอยมันก็ไม่น่าจะยากเกินความสามารถของโรงแรมกระมัง ในเมื่อโต๊ะประชาสัมพันธ์ต้องมีพนักงานคอย standby อยู่แล้ว พลันดวงตาคู่สวยของพลอยก็เบิกกว้างขึ้นด้วยความตกใจ เยพลอยมีอะไรหรือเปล่า นุถามด้วยความเป็นห่วง เออเงินเงินที่พลอยจองโรงแรมไว้อะ ถูกถูก refund กลับมาครับพี่ซัน พลอยตะกุกตะกักตอบซึ่งสิ่งที่พลอยบอกนั้นทำให้ผู้ร่วมทริปส่วนหนึ่งเงียบเสียงและอีกส่วนก็อ้าปากค้างด้วยความตกใจ นี่ไง ในทวิตเตอร์พูดถึงโรงแรมนี้เต็มเลย แซคโผล่เข้ามาในวงสนทนาพร้อมกับชูหน้าจอโทรศัพท์มือถือของตัวเองให้คนอื่นๆในทริปดู ดูเหมือนว่าบรรดาโรงแรมแห่งนี้ที่พลอยจองเอาไว้จะหัวหมอทำการกดยกเลิกลูกค้าที่ทำการจองผ่านแอปพลิเคชันเพื่อให้ทางแอปพลิเคชันคืนเงินลูกค้าแล้วตัวเองจะได้รับลูกค้า walk in และคิดเงินในราคาที่แพงกว่าปกติเพราะดูเหมือนว่าปีนี้เชียงใหม่จะครึกครื้นและคนก็คงจะตามหาโรงแรมกันให้วุ่น อ้าวแล้ว เราจะทำไงกันล่ะทีนี้ จอนขมวดคิ้ว หากแต่คำถามของจอนก็ไม่ได้รับคำตอบสักเท่าไหร่นัก เพราะดูเหมือนว่าทุกๆคนในทริปก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะแก้ปัญหายังไงดี ทั้งหมดตัดสินใจไปหยุดอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อก่อนจะหย่อนตัวลงนั่งที่ขอบฟุตบาทหมดเรี่ยวแรง พลอยขอโทษจริงๆนะคะทุกคน พลอยเอ่ยขอโทษทุกคน รู้สึกผิดไม่น้อยที่ทำให้ทุกคนต้องมาลำบาก ทั้งๆที่เธอมีเวลาในการหาข้อมูลมากกว่านี้แต่มันก็ยังมีเหตุผลที่ทำให้ทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่คาดหวังทุกที ไม่เป็นไรน้องพลอย ไม่ใช่ความผิดของเราซะหน่อย แมนปลอบ นั่นสิน้องพลอย ใครจะไปรู้เราว่าโรงแรมบ้านั่นจะทำนิสัยอย่างเงี้ย แซกยิ้มบางๆ เห็นใจพลอยที่รู้สึกผิด แต่แล้วทั้งหมดก็ทำได้เพียงปลอบกันและกัน แต่ยังไม่มีทางออกที่ใดที่จะบอกได้ว่า คืนนี้ทุกคนจะไปนอนที่ไหน อีกอย่างเราเอาเต็นท์มาด้วย ถ้าไม่มีที่นอนจริงๆ เราไปกางเต็นท์ตามพวกโรงเรียนก็ได้นะ พี่เคยทำอยู่ เชนปลอบ เขาเองก็เคยไปออกทริปบิ๊กไบค์กับเพื่อนๆมาก่อน เมื่อไหร่ที่หาที่นอนไม่ได้ หรือหาที่พักไม่ได้จริงๆ พวกโรงเรียนหรือวัดมักจะเป็นที่ที่ปลอดภัย และเป็นที่ซุกหัวนอนของบรรดาสิงห์นักบิดอยู่เสมอ <laughs> โอเคค่ะทุกคน อ๋อหนูรู้แล้ว จู่ๆนุกก็โพล่งขึ้นมาพร้อมกับทำตาโต ฮะ ซันหันหน้ากลับมามองคนรักด้วยความแปลกใจ พอจะมีอยู่โรงแรมหนึ่งครับ หนูพอจะรู้จักกับเจ้าของ หอ จริงเหรอ ที่ไหนอ่ะ ผู้ร่วมทางตาโตร้องว้าวพร้อมกัน มาเถอะครับ เดี๋ยวหนูพาไป ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้สนุกกันไหมครับ รอติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
จากนิยายดัง สู่ซีรีส์ Eye Contact เพียงสบตา นิยายดังอันดับหนึ่งของนามปากกานุ ที่สร้างตำนานและปรากฏการณ์ต่างๆ ไว้อย่างมากมาย การันตีด้วยยอดอ่านมากกว่า สิบห้า ล้านวิว ติดอันดับหนึ่งมาแล้วทุกเว็บไซต์ ติดอันดับหนึ่งนิยายเรื่องฮิตจากเว็บไซต์ Read a Write อันดับหนึ่งนิยายมาแรงจากเว็บไซต์ Fiction Log อันดับหนึ่งนิยายยอดอ่านสูงสุดจากเว็บไซต์ทันวลัย และเป็นนิยายวายที่ติด Top Chart thirty อันดับหนึ่งเว็บ Read a Write มาอย่างยาวนานถึง หนึ่ง ปี เจ็ด เดือน พร้อมทั้งเป็นนิยายเรื่องเดียว ที่ติดอันดับอยู่ใน Top Chart thirty เว็บ Read a Write มาอย่างยาวนานที่สุดถึง สอง ปี สี่ เดือน ปัจจุบันยังไม่มีนิยายเรื่องไหน ที่ทำลายสถิตินี้ได้ ติด Top Chart ครั้งแรก วันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วันสุดท้ายที่ติด Top Chart วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเวอร์ชันรูปเล่มหนังสือนิยายเอง ก็ขายดีจนต้อง reprint ถึง สาม รอบ ขายหมดกว่า หนึ่งหมื่น เล่ม อีกทั้งยังติด bestseller หนังสือขายดีร้านนายอิน B ทู เอส และเมฟอีบุ๊กพร้อมได้รับคำชมจากแฟนๆ อย่างล้นหลาม ในเมฟเอง นิยายเรื่อง Eye Contact เพียงสบตา ก็มาแรงแบบฉุดไม่อยู่ ด้วยเวอร์ชันหนังสือเสียงก็ติด bestseller ยอดโหลดถล่มทลาย การันตีความแรงด้วยรางวัล Top of the Year สาม ปีซ้อน ปี สอง พันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม ในธันวาลัยเอง นิยายเรื่อง Eye Contact เพียงสบตา ยังติดอันดับท็อป สิบเอ็ด นิยายขายดีตลอดกาลด้วยยอดสนับสนุนเหรียญมากถึง สี่สิบสามล้านห้าแสนเหรียญ มาวันนี้แอดขอแจ้งข่าวดี และประกาศแจ้งอย่างเป็นทางการว่า นิยายเรื่องนี้กำลังถูกผลิตเป็นซีรีส์ให้แฟนๆทุกท่าน ได้รับชมและติดตามในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ใครจะได้มารับบทเป็นพี่ซันและน้องหนู ห้ามพลาดอย่างเด็ดขาด แอดขอบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์และว้าวอย่างแน่นอน